ก็ไอ้ฟ้าไปชาวบ้าน
ไอ้ฝายต้นที่มันงามๆ มาฟ้ามาของหมู่ห้ากิน
คนที่ไหนนะ
นี่เธอคนบางระกำปะล่ะ
ไม่ใช่แต่คนเมืองเลยอะ
คนเมือง
ใช่ คนอินทรมูลไง
นั่นแหละผ่านมา
ได้
ของหมู่ที่5ไปรับ
รู้จักแบ่งปันด้วยเนาะ
แบ่งปันไงนี่อ่ะมันสดเป็นความ
อย่างนี้ไหม อยู่ในเมือง ของอ่างทองนะคะเห็นผักกันเนาะเรามาทำงานที่ตำบลอินทประมูลเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเขามีโครงการว่าผักอ่ะริมคลองเนี่ยสามารถเก็บไปรับประทานได้เราก็แวะเก็บค่ะ <laughs> ไปรับประทานที่บ้านค่ะตอนเย็น หมด ชอบจริงๆแม่คุณ
อบต
เฮ้ยผู้ใหญ่พูดยอดแล้วนะ
มีต่อยอด
ใช่
โอ้
แล้วเดี๋ยวทางอบต
ใช่จะปลูก
เขา จะทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ
สาม
มันจะเป็นอะไรที่ยั่งยืนนะ
เดี๋ยวเอาแคไปผัด
ดูแลด้วยผู้นำช่วยกันดูแลว่า
รดน้ำวันหนึ่งถางหญ้าวันหนึ่งเมื่อวานมาตัดใบ
งานออกมาแบบว่า แบบผู้ใหญ่จริง
ครับเก็บกินได้เลย
ได้ขายได้ค่ะ เป็นรายได้ ตำบลน่ะแบบพอเราเห็นคนในตำบลเราก็
เขาไม่กล้า
บางทีอยู่ฝั่งโน้นอ่ะขอ
เขาก็ขอบคุณเรานะ
ใช่
มะเขือกินหน่อยบอกมารับไปกินได้เลย
ใช่
เราให้
เนี่ย
มันต้องอย่างนี้
ให้ตลอด
ถ้าเกิดว่ามันลูกมันจะแก่เราก็ต้องเก็บ
แก่เดี๋ยวเราก็
แก่เราต้องมาเก็บ
เราก็ต้องเก็บ ทุกวันนี้ที่บ้านทำอะไรมะ ต้มมะเขือผัดมะเขือแกงมะเขือ
มันปลอดสารพิษ
นายด้วยนะเก็บฝากให้นายแล้วก็ปอยเอเป็นคนเอาไป
นายชอบ
คืออันนี้หมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 อินทประมูลนะคะ ได้รับโครงการจาก ท่านนายอำเภอโครงการ ขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน เราได้ สนับสนุนมาจากอำเภอได้ต้นไม้พันไม้ ได้ต้นแคได้มะเขือได้พริกมาปลูกให้ชาวบ้านเราช่วยกันรดน้ำและได้ผลผลิต ก็แบ่งกันกินและหมู่บ้านข้างเคียงค่ะ ที่เหลือเหลือกินก็เอาเก็บขายค่ะบริเวณคันคลองหมู่ที่ 5 ตำบลอินทประมูลค่ะ ประมาณระยะทาง 400 เมตรค่ะ